ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญมีบาดาลนะครับผม วันนี้เราก็ได้มาซื้อหินกรองน้ำนะครับ หินกรวดหินกรองน้ำนะครับ นี่คือหินใช้สำหรับบ่อบาดาลโดยเฉพาะนะผม เราก็มีแหล่งมาซื้อนะครับ นี่คือเขาจะกรอกใส่ถุงไว้อย่างนี้นะครับ เราก็มาเลือกซื้อเอานะครับผม แล้วทีนี้เรามาดูไซส์ของหินนะครับ นี่ครับ เขามีหลากหลายนะครับ มีหลายไซส์หลายเบอร์นะครับ เรามาต้องเลือกว่าบ่อเราจะใช้แบบไหนนะ นี่คือ เบอร์ที่หินที่เขาจะทำไว้ให้เราดูนะครับนี่ครับ เราจะเอาเบอร์ไหนเอาไซส์ไหนก็เลือกเอานะ บ่อเราจะใช้แบบ บ่อทรายที่ทรายเยอะนะครับ เราก็จะใช้เป็นแบบ หินกรวดก้อนเล็กก้อน มันจะมีเบอร์นะ ทางร้านเรา ก็จะถามว่าเราจะเอาเบอร์ไหนนะครับ ทางร้านเขาจะได้จัดให้ถูกครับผม นี่คือหินลงบ่อบาดาลโดยตรงนะครับ ทางร้านเขาก็จะจัดให้เราครับผม ไม่ใช่หินคุกนะครับ ไม่ใช่หินเบอร์3เบอร์4นะครับ อันนั้นไม่ได้นะครับ อันนี้ใช้สำหรับลงบ่อบาดาลโดยตรงนะครับผม วันนี้เราก็จะมาเอาเบอร์ 3.5นะครับ นี่ครับก็ ประมาณนี้นะครับนี่ครับ อันนี้คือเบอร์ 3.5นะครับ ส่วนพวก อันนี้ก็เบอร์ใหญ่ขึ้นมานะครับแต่พวกนี้ไม่ได้นะครับลงไม่ได้นะ นี่ก็เบอร์ละเอียดลงมาอีกนิดนึงครับ อันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นบ่อทรายละเอียดนะครับทรายที่เป็นบ่อทรายเยอะๆจัดนะครับ เราต้องเอาตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับ ไปลงถึงจะบล็อกทรายอยู่นะครับ แล้วน้ำก็จะใสเร็วนะครับผม มีหลายขนาดนะครับ เราต้องทำเป็น ให้รู้ประวัติบ่อแล้วเราค่อยมาเอาหินไปซับไปกองให้อยู่นะครับผม ก็ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อุดรนะครับ ก็ร้านนี้เรามาซื้อประจำครับผม แล้วก็ ร้านนี้เราก็วิ่งเข้ามาเอานะ เยอะเยอะนะครับ เยอะมากเลยครับ หลายเบอร์นะครับ เราก็มาเลือกเอานะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ